รายการนี้เหมาะสำหรับผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
ว่าคอนเทนต์ที่สัมภาษณ์คนตัวลายมันมีเยอะไม่มีหลายช่อง
ครับ
เรามาทำเราก็เหมือนละมันไปเลียนแบบเขาอะ
ครับ
เราไม่ใช่ต้นฉบับ
ครับ
เราก็เลยอะไรมันตรงข้ามกับคนตัวลายวะกูได้เป็นต้นฉบับ ก็คนจับคนตัวลาย
อ่าเป็นตำรวจเลยคราวนี้
ตำรวจแม่งเลยแล้วถ้าจะสัมภาษณ์ตำรวจเนี่ย ใครจะมาดูวะ ใช่ไหมเพอเอิญ มึงต้องเอาสัมภาษณ์ตำรวจที่ดัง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 ด้วยอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยนึกถึงคนที่ออกสื่อบ่อยๆพี่ต่อสันทนะ ลองต่อ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกผู้พันตึง
ผู้พันครั้งครั้งครั้งแรกเลยพี่ที่
ครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรกเลยที่ได้ตำรวจเนี่ยคือผู้พันตึง
ผู้พันตึง
ที่เป็นคนดังที่เป็นข้าราชการอ่ะ
ที่มาออกช่องพี่นะ
ใช่แล้วก็ทำสัญญาใจว่าจะออกช่องผมช่องเดียวเท่านั้นเพื่อดันให้ช่องผมดัง จะไม่ออกช่องอื่นอีกต่อไป
ผู้พันตึงก็ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยใครมาขอช่องดังๆมาขอก็ไม่ออก
สัญญาใจไว้แล้ว
สัญญาใจไว้แล้ว ผมก็เอาผู้พันตึงมาออก เฮ้ยผิดคาดเลยคนนี้จากคนเกลียดแกว่าแกเป็นนั่นนู่นนี่เฮ้ยกลายเป็นคนชม
อืม
ผม เข้าใจผู้พันตึงผิดมาตลอดนั่นนู่นนี่นะอะไรเงี้ยบางคนแบบเอาว่าสมมติว่าผู้พันตึงคนดูคนดูผมเกือบล้านอะ คอมคอมเมนต์เป็นหมื่นอะชม ไอ้ที่ด่ามีอยู่หลักพัน เออนี่สิ่งที่เราต้องการคือเอาเข้ามาออกอะแล้วให้เขาถูกชมให้เขารู้สึกดี
ให้เขา ให้เขาให้เขาเสนอในมุมมองของเขา
เออเพราะว่ามุมที่ ที่เขาถูกตัดสินมาว่าฆาตกรอะแต่มุมอื่นๆเขาก็มี
ครับ
ผมก็เลยเอ๊ะพอได้ผู้พันตึงเสร็จปุ๊บ ตำรวจก็เลยนึกชื่อแรกว่าต้องเป็นคนที่ดังที่สุดในประเทศไทยก็คือรองต่อสันทนะ
ณตอนนั้นนะพี่
ตอนนั้นตอนนี้ก็ดังอยู่คดีตังโมคดีท่านก็ออกมาเรื่อย
ครับผม
ออกมาทะเลาะกันเรื่อยในในโหนกระแสนะ
ครับ
ก็เลยติดต่อพอดีพรรคพวกเราดอนเมืองก็เป็นน้องพี่ต่อก็แนะนำให้เราเข้าเฝ้าได้ก็ไปหาท่านที่เซฟเฮาส์ ออกมาสิก็ทุ่มแสนถล่มเลยกันนี้โอ้โหคนติดตามพุ่งเลยปั๊บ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  ทีนี้ก็เอ้ยใครอีกวะ มือปราบตีใหญ่ที่แฝงตัวไปในแก๊งตีใหญ่ดังมากท่านบันดล
มันโดน
ลงไปก็ถล่มอีกปั๊บปั๊บปั๊บแสนอีกอะไรเงี้ย ทีนี้จุดเปลี่ยนชีวิตก็คือ ท่าน พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร
ที่นี่มาได้นะณณตอนนั้นนะพี่
โทรติดตามสี่หมื่น
ก่อนที่ท่านยังไม่ได้ออกท่านเรวัต
ลงผู้ลงผู้พันตึงลงรองต่อลงพี่บันดลคนติดตามมีสี่หมื่นสอง
ครับ
พอได้ท่านเรวัตมาปุ๊บโอ้คนติดตามขึ้นมาสองแสนเลย ยอดดูยอดดูจากห้าหมื่นสามหมื่นแสนหนึ่งล้านวิว
พึบเลย
ลงไปกันล้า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 นแบบโอ้โห ล้าน
ตกใจไหมพี่
ก็
ร้านไหนร้านร้านขายของชำอะไรเงี้ย
ล้านล้าน
หยอกหยอกหยอก
อ๋ออ๋อ
ล้านวิวล้านวิวล้านวิว
ร้านมามาแว้งเครือสักแก้วไหม เติมไหมทีมงานมีน้ำท่อมไหมเติมให้ ให้ลุงบุญบุญเพิ่มหน่อยสิ
มีแต่อาร์ตครับท่านเจ้าพระยา
อ๋อ
เออ
อันนี้จะให้กูแดกอาร์ตอย่างเดียวเลย
มี จะฉีดให้กูอย่างเดียว
จะฉีดให้กูอย่างเดียวเลย พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เลย ได้โล่ YouTube มา
ครับพี่
ก็เลยเอาไปหาท่านเรวัตบอกท่านครับเซ็นให้หน่อยครับว่า ทุกครั้งที่ผมเอาโล่แปะข้างฝาแล้วผมมองโล่อะ จะได้รู้ว่าผมมีวันนี้เพราะท่านแต่ไม่ใช่ว่าแขกรับเชิญคนอื่นไม่ดีนะ
ครับ ครับ
ทุกคนมีพระคุณหมดผู้บรรตึงรองต่อพระเป็นดนทุกคนแต่ว่าไอ้ที่ทำให้เราแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือดังขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะคลิปของท่านเรวัต เป็นกรณีพิเศษอะไรเงี้ยครับ ก็เลย ทีนี้ก็ เราก็ยังกลับไปเอาดารามาลงนะไปเอาดารามาลงแต่ว่า มันเหมือนกับช่องนี้คนมันติดตำรวจแล้วลงดารามันก็ไม่ค่อยดูแล้ว
ไม่ค่อยดูกัน
ใช่ผมไปหาคนนู้นคนนี้มันก็ไม่ค่อยดู ผมก็เลยทีนี้ก็ยาวเลย ก็ก็โทรหาตำรวจแล้วก็เอามาลงคนนี้ยาว
ก็เป็นตำรวจอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ตำรวจอย่างเดียวยาวเลยน่าจะเป็น เขาคนดูบังคับให้เป็นช่องตำรวจไปเลย
ครับ
ซึ่งผมบอกว่าไม่ใช่ วี ไอ พี มันคือ วี ไอ พี คือแขก วี ไอพี
คือคือแค่ใครอะไร
แขกที่ออกยากๆอ่ะ
ใครก็ได้ที่เป็น
วี ไอ พี แปลว่าระดับสูงที่มันเอาออกยากไอโอ้ผมไปเอาไม่ได้อย่างท่านชัยวัฒน์ลิมลิมลิขิตอักษรเนี่ย
ใช่
อ่าผอ.แกกระจานอ่ะใช่ไหมนั่นเอาออกยากนะ ผมว่าไปเอาออกมาได้นี่ก็ วี ไอ พี คนก็ดูสองแสนเหมือนกันแต่ เอฟ ซี พยายามจะเม้นว่าเอาตำรวจเอาตำรวจคือให้เราเป็นตำรวจไป
คือจะตำรวจอย่างเดียว
เดี๋ยวกูก็เปลี่ยนเป็นโอโปลิสแบ้งเลยไหมไม่ต้อง วี ไอ พี
โอ๊คเลย
เออแต่มันเปลี่ยนไม่ได้มันเป็น วี ไอ พี
มันเป็น วี ไอ พี ไปแล้ว
ใช่แล้วก็มีเนี่ยนักการเมืองอีกหลายคนที่ผมจะมาออกก็คือ วี ไอ พี มันไม่ใช่ตำรวจนะครับแต่ถ้าบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเป็นอย่างนี้ นี่ครับก็เลยเป็นที่มาของ โอ วี พี ทุกวันนี้ แล้วก็อาชีวะชีวีก็เลยมาขอเราไปสัมภาษณ์
ครับพี่หลัง
พี่ พี่หลัง นะครับ
ณตอนเนี้ยพี่ที่พี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ยพี่ตั้งแต่ชีวิตวัยเด็กมาเลยทุกอย่างเลยผ่านทั้งเรื่องยาทั้ง ทุกอย่างจนณตอนเนี้ยพี่กลับมาชีวิตดีขึ้นแล้วเนี่ยพี่
ก็ ตอนนี้ชีวิตผมปัจจุบันนะครับ
ครับ
คือมุมมองเปลี่ยนไปทัศนคติแล้วก็ mindset มันเปลี่ยนไป คือจากที่เอาตรงนะแต่ก่อนผมเห็นใครใน YouTube ที่มันดังขึ้นมา แบบดังแบบไม่น่าดังอ่ะ
ดังได้ไงวะ
บางคนไปยืนด่าในตลาดแล้วดังเนี่ยบางคนไปแก้ผ้าบนไฟแดงแล้วดังบางคนร้องเพลงเพี้ยนแล้วดังเนี่ยซึ่งผมบอกว่ามันมันควรจะดังแบบมีคุณภาพไหม
ครับผม
คือกว่าคุณจะดังได้นักร้อง อาร์ เอส Grammy เนี่ยเข้าคอร์สเรียนร้องเพลงสองปี
ครับ
ออกเทปอัลบั้มแรกเผลอๆยังไม่ดังมาดังสองสามสี่หมดไปเป็นแสนเป็นล้าน
ครับ
มันควรมีคุณภาพอย่างนั้นมาควร ไม่ใช่แบบมันตะโกนด่าแล้วดังอ่ะ หรือไปทำอะไร บ้าๆบอๆแล้วดังอ่ะตอนแรกผม mindset ที่มีอคติกับคนเหล่านั้น แต่พอผมไปสัมภาษณ์คนเหล่านั้นอ่ะ ที่ดังๆอ่ะที่ด่าแล้วดังอ่ะไอ้แจ็คแปปโฮเนี่ย
อืม
ไปสัมภาษณ์มัน โอ้โหมันมันไม่ใช่มาด่าแล้วดังเว้ยมันห้าปีอ่ะโอ้หนักกว่าเราอีกนะเราแค่ปีเดียว
กว่ามันจะดัง
เออแจ็คแปปโฮมันเป็นเด็กปั๊มมาก่อน แล้วร้องไห้ ทำ YouTube ไม่ผ่านขอสัมภาษณ์คนดังๆเขาก็ดูถูกว่ามึงเป็นใครหน้าตาก็ไม่หล่อไง บอกโอ้ยเชี่ยมันไม่ได้บังเอิญนี่หว่า mindset เราเปลี่ยนไงสุดท้ายวันนี้ใครมามองผมว่า โอ วี พี มึงเก่งเนอะมึงแม่งสัมภาษณ์นายพงนายพลถูกคุยมึงดูที่ก่อนมาเป็นนายพลกูเป็นอะไรมาก่อน
ครับ
กูแม่งขายผ้าทั้งหิ้งอ่ะ
ครับ
อ่านไอ้นั่นลงก็ไม่ดังอ่านนี่ลงก็ไม่ดังทำเฮี้ยแล้วก็ไม่ดังทำรายการผีก็เจ๊ง ช่องส่องหีผมทำมาก็เจ๊ง
สองนะ
ส่องหี เนี่ยถ่ายตรงนี้แหละ เออเรียนแบบช่องส่องผีไง
มีมีรายการหนึ่งนะพี่นะ
แล้วกันอะไร
เกียร์แปดโกด
เหรอโอ้รายการผู้คุยนะ
โอ้ยแบงค์เจ้าของรายการแบงค์หน้าเสียงส้นตีนนะพี่
เหรอเออ
เดี๋ยวมัน บอกแบบนี้ไปแบบนี้พี่
เออ
บอกบอก วันนี้วันนี้วันนี้ไลฟ์ไหมไม่ไลฟ์พี่
อืม
แดกข้าวเสร็จไปพี่ไปไหนไปโลไอสัตว์จะไลฟ์
อืม
ไอเชี่ยมึงทำมึงบ้าเปล่า
รายรายการอย่างนั้นเนี่ยคนเจ้าของรายการมันอย่างนั้นอ่ะพันนั้น ทีนี้ผมก็แบบผมเลยมองว่า mindset ตรงทุกวันนี้เปลี่ยนทุกวันนี้ผมเห็นใครก็ตามที่ทักแชทผมมาเยอะมากเลย บอกพี่ครับผมเปิดช่อง YouTube ครับอยากนั่นนี่ผมจะไม่ไม่มองข้ามเลย
ผ่าน
ผมจะให้โอกาสทุกคนแบบว่า ใครก็ตาม ที่มาถามที่มานั่นอ่ะเราจะคุยหมดเพราะอะไรไหมเพราะว่าเราเคยอยู่ในจุดที่แบบขอใครใครก็ไม่ออก
ครับ ครับ
ตอนที่เป็นยังไม่ใช่ โอ วี พี ที่ดังอ่ะ
ครับ
ผมทักแชทมั่งไปหาเนี่ยไม่อยากเอ่ยชื่อเลย ช่องคุณแม่งถามว่าช่องคุณคนติดตามเท่าไหร่ ผมบอกเออเก้าพันครับ ไม่ออกต้องแสนขึ้นถึงจะออกเงี้ยโดนอย่างเงี้ย
อ่า
แบบโอ้โห ทักไปก็แล้ว โอ วี พี เป็นใครรายการทีวีป่ะ แล้วดังมาจากอะไร มองเราหัวจรดเท้าไม่ออกกับเรา ผมเลยบอกว่าถ้าผมดังขึ้นมาแล้วนะผมจะไม่ทำกิริยาเงี้ยเพื่อดูถูกให้เขาเจ็บใจ
ครับ
เราจะยอมออกไม่เหมือนที่คุณมาขอออกก็ยอมออกให้อ่ะ
ใคร
ไม่ได้จบจบไป
ใครไปทักมาพี่ใครทักมา
ไม่ได้จบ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 ไป
ไอ้มันทักมาตอนแรกมันว่าไงพี่
มันมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งช่องแบบ คือ มันแบบเราเอาปืนบีบีกันมาเล่นน่ะแล้วก็เขาอยากจะให้รีวิวปืนอะไรเงี้ยเขาทักมาบอกขอพลตำรวจโทพลตำรวจเอกอะไรเงี้ย
อ่าครับ
ผมบอกว่าคุณใช้อะไรถ่ายครับเขาบอกใช้มือถือถ่ายครับ มึงกลับไปถ่ายพ่อค้าตั๊กแตนทอดแล้วกันนะจ๊ะ ใช้มือถือใช้มือถือถ่ายจะมาขอสัมภาษณ์พลตำรวจเอกไปถ่ายพ่อค้าตั๊กแตนทอดพ่อค้าโรตีด้วยนะไอ้สัส คือแล้วก็ถ้าน้องทักมาเงี้ยแล้วก็ถ้ามีโอกาสนี้ยังอยู่บ้านใช่ไหมก็มาได้เลย
ครับ
คือยินดีช่วยแล้วก็ไม่อยากให้ใครโดนดูถูกเหมือนเรา เราเกลียดการดูถูกเพราะผ่านประสบการณ์นั้นมา
ครับ
ทุกวันนี้ก็ดีใจครับใส่เสื้อทีมงานไปหรือใส่เสื้อไปไปเดินห้างก็คนจำได้แต่ส่วนมากก็ทักเราดูจากคลิปท่านเรวัต
อืม
ทุกคนนะที่มาทักขอถ่ายรูปกับเรา
ก็มาจากท่านเรวัต
ดูจากคลิป ท่านเรวัตคือท่านเรวัตเป็นเป็น พลิกชีวิตเลย
ครับผม
พลิกชีวิตตอนนี้ชีวิตผมดีขึ้นแต่ชีวิตท่านเรวัตวุ่นวาย <laughs> ท่านท่านไปไหนก็โดนแต่คนขอถ่ายรูปโทรมาไอ้หนูชีวิตกูวุ่นวายเพราะมึงเนี่ย รายการนู้นรายการนี้เอาไปออกกันใหญ่แล้ววุ่นวายเลยท่าน
หนักเลยอยู่เงียบๆก็ดีแล้ว
หนักเลยเพราะผมแท้ๆไปก่อวอร์ด อืม
เดี๋ยวก่อนก่อนฝากแง่คิดพี่ ถ้าสมมุติเพื่อนๆที่ดูอยู่นะพี่
อืม
คนที่กำลังทำ YouTube อยู่หรือว่า
ไม่ต้องทักมาหากูเลยนะ
นะ
ถ้ามึงจะพูดอะไรให้ทักมาหาพี่โอ๊คเหรอ
กำลังจะ กำลังจะยังจะบอกนี่ไงพี่
อ๋อ
คนที่ทำ YouTube อยู่หรือว่าอะไรมีข้อสงสัยนะพี่
อืม
แล้วอยากจะขอคำแนะนำจากพี่ทำไงเข้าไปติดตามได้ที่ไหนพี่
โก
เข้าไปคุยกับพี่ที่ไหน
โกจัง เจ บี เฟซบุ๊กมึงทักไปหามึงเลยถ้าอยากขอคำปรึกษา
ไม่ใช่พี่แบบไอ้อย่างขอคำปรึกษา
<laughs> ต้องทางติดต่อเหรอ
อย่างอย่างขออย่างขอคำปรึกษาผมเนี้ย
อืม
ผมให้ได้ว่าทำทำยังไงทำวิธีทำคลิปทำแบบไหน
อืมอืมอืม อืม
แต่ไอ้พวกเปิดรายได้เงี้ยมันต้องพี่อะพี่
อ๋อ
เปิดเปิดรายได้เปิดรายส่งเรื่องไปสหรัฐมันต้องพี่อะทำไงพี่
อืมเฉพาะไอ้มหามุนีกูก็ปวดหัวตายแล้ว
ได้ไหมพี่ได้ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากดูอยู่บางคนเปิดรายได้ไม่เป็นเนี้ยเหมือนไอ้
อ่า มาที่ โอ วี พี ครับ
ครับผม
Facebook โอ วี พี
Facebook เลย
ครับ
เข้ามาทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ
อืมเข้ามาเลย
แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าบางครั้งบางทีเนี่ยพี่โอ๊คเขาอาจจะ ไม่ว่างนะ
มันเยอะมันเยอะ
เพราะเขาทำงานเขาทำงานเนี่ยพี่โอ๊คอ่ะเขาจะเป็นนกฮูก
อืม
เขาจะทำงานหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
อืม
ยันเช้า อะไรวะ
ห้ามทักมายืมตังค์
อืม
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามทักมายืมตังค์
เหมือนมึงอะ
เออเพราะว่า ตอนนี้ผมว่า ไม่มีแล้วเพราะว่าผมเอาหนังสือสัญญาเงินกู้มาแล้วสองแสนผมกู้ลูกพี่ผม
เอาเอาทะเบียนบ้านมาทะเบียนรถมาเลยไหม มึงจำนำเล่มรถละตัวนี้
เดี๋ยวจอดรีโวไว้นี่เลยพี่แล้วเดี๋ยวโบกรถเมล์กลับไม่เป็นไร
เออ เออ
โอเคพี่แล้วพี่ พี่โอ๊คมีอะไรฝากฝากข้อคิดนะพี่กับคนที่กำลังแบบทำช่องอยู่แล้วท้อพี่โอ๊คเนี่ย นั่นแหละณณตอนนี้พี่ กับหน้ามือเป็นหลังมือแล้ว
ครับ
ณตอนนี้รายได้พี่อยู่หลักเลย
อ๋อจริงๆถ้ายูทูบเบอร์ที่ที่มีคนติดตามก็ เอาเป็นว่าสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับแต่ก็ยังไม่ไปถึงขนาดคนที่เขาสิบล้าน sub หรือหนึ่งล้าน
อืม
sub ยังไม่ได้แบบว่า ไปกินอาหารแพงๆได้ขนาดหรือไปเที่ยวต่างประเทศอะไร ขนาดนั้น ก็ก็แค่คนคนหนึ่งที่ค่อยๆเติบโตขึ้นมา
ก็ พอได้อยู่
พอเลี้ยงครอบครัว
เฮ้ยทีมงาน หนังสือเงินกู้เว้ย
ทำไมฮะ
กู้พี่ไง
อ๋ออืมอืมอืม
อืออือนี่คือให้ไหมพี่
อืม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 
ให้เลย
อืม
ให้เลย
ให้คุยอ่ะ
<laughs> เอานี่ดีกว่า ฝากสำหรับคนที่นี่ดีกว่าพี่คนที่
เฮ้ยเขาถ่ายรายการมึงเยี่ยวอะไรวะ ทีมงานรายการนี้แม่งเมื่อกี้ก็เดินวนไปวนมา
เอา
เออ
ให้พี่ฝากดีกว่า ฝากคนที่กำลังทำ YouTube อยู่พี่
อ๋อเอางี้
แล้วกำลังแบบบางคนเนี่ยผมเห็นหลายทีแล้วเพราะตอนนี้ผมอยู่ในกลุ่ม YouTube หน้าใหม่ด้วย
ครับ
บางคนนะท้อพี่ท้อแบบเฮ้ยดูทำทำคลิปมาอะไรคนวิวก็ไม่ขึ้นซับก็ไม่ขึ้น
อืม อืม
ให้กำลังใจน้องๆเลยพี่
คือต้องบอกก่อนเลยว่าท้อเป็นเป็นแค่ชื่อของผลไม้
ครับ
มันไม่มีความหมายสำหรับคนที่พยายาม
ครับ
นี่
นี
ไอ้เหี้ยดูอ่าน
่
Google มา
โอ้โหมันคิดได้ไงวะพี่
อ่าน Google มา
เอาแล้ว
จะบอกน้องๆที่อยากเป็น YouTube แล้วต้องบอกเลยครับ YouTube มันจะมี Step
ครับ
ที่มันต้องไป YouTube ชีวิต ถ้าน้องเคยตอนเด็กเคยเคยชักว่าวไหม ชักว่าวอ่ะเล่นว่าวอ่ะ
ครับ
การเล่นว่าวนะ YouTube เนี่ยนะครับถ้าคุณทำแรกๆอ่ะมันจะเหมือนว่าวอะ ถ้าคุณไม่กระตุกไม่กระชากคุณไม่วิ่งสุดแรงอ่ะว่าวมันไม่ลอย
ครับ ครับ
กว่ามันจะเอาไปติดลมบนสูงๆได้อ่ะวิ่งเป็นกิโลบางทีวิ่งแล้วก็ร่วงวิ่งไปอีกกิโลแม่งร่วง มันวิ่งแล้วมันก็ร่วงกระชากกันแล้วกระตุกกันแล้วก็ร่วงคือมันไม่ได้ขึ้นง่าย
ครับ
คุณทำ YouTube นะครับครั้งแรกที่คุณจะโดนเนี่ยคือคนข้างๆคุณจะด่าว่าเอาเวลาไปทำงานเถอะที่มีเงินเดือนอะ
ถูกต้องพี่
เลิกทำเถอะ เมียด่าแม่ด่าพ่อด่า
มึงทำเพื่ออะไร
เออทำเพื่ออะไรนะครับแล้ว แล้วที่เจ็บใจกว่านั้นอันนี้เรื่องจริงเลยนะผมพูดจากประสบการณ์ตรงนะ ถ้าผมมีเพื่อนอยู่ร้อยคนเนี่ยผมทำ YouTube เนี่ยร้อยคนแม่งไม่ดูช่องผมเลย กลัวผมดัง กลัวไปไกลกับมัน
อืม
เพื่อนผมร้อยคนไม่มีใครดูช่องผมเลยไม่รู้แล้วไม่มีใครแชร์ทักแชทไปส่งไปให้แม่งก็ไม่แชร์
ไม่ติดตามให้กูด้วย ไม่ดูด้วย
นี่ประสบการณ์จริงเลยนะคุณต้องต้องเจออย่างนี้
แล้วพอ
เพื่อนเพื่อนคุณกลัวคุณดัง
แล้วพอเราดังแล้วอะพี่
อันนี้เดี๋ยวไปทีหลัง ผมก็เลยงงว่าภาวะแรกๆอ่ะมันจะ การจะสลักไม้ให้เป็นรูปพระพุทธรูปที่คนไปกราบไหว้
ครับ
มันใช้เวลาสลักนานมากครับ ถ้าเกิดว่าเอามาขัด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 ก็เป็นแค่ไม้บันไดที่คนเหยียบย่ำไหมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ไม่ต้องขัดเลยเอามาเจสี่มุมมึงเป็นไม้บันไดแต่คุณจะเป็นพระที่คนเขากราบทั้งประเทศอ่ะต้องสลักแล้วสลักอีกเป็นปีๆ
ครับ ครับ ครับ
ถึงจะงดงามเหมือนพระพุทธชินราชยูทูบเบอร์เหมือนกันครับ มันต้องผ่านการดูถูกเยอะมาก บางทีลงคลิปไปตัดต่อแม่งทั้งวันทั้งคืนทำไมดูสามวิวสี่วิววะเรากดดูเองทำไมอันนี้กูว่าปังทำไมคนไม่ดูวะไปถ่ายรายการหมดเงินไปเป็นพันเป็นหมื่นทำไมคนไม่ดูทั้งทั้งที่มันตลก แต่ขอโทษนะมันตลกเราไม่ได้ตลกเขา
อืม
ไม่ตลกคนดูเพลงบางเพลงแต่งออกมาแทบตายเพราะกูฟังว่าเพราะแม่กูว่าเพราะเมียว่าเพราะทำไมคนไม่ฟังวะมันเพราะเรามันไม่ได้เพราะเขาไง ไม่ได้เพราะคนดู คุณต้องเจอภาวะเนี้ยแล้วจะบอกเลยว่า จะมีลูกศิษย์ผมหลายคนอาจารย์โอ๊คทำยังไงแบบว่าวันเดียวผ่านเลย ไปก๊อปคลิปชิงร้อยชิงล้านมาดีไหมไปก๊อปคลิปทำข่าวหลอกดีไหม ทำข่าวหลอกว่าคนนู้นคนนี้ตาย มันมันไม่ใช่ทางออกคุณดังช่องคุณก็โดนปิด นะครับคุณดังแต่ว่า YouTube เขา ตรวจเจอเขาก็ไม่ให้ผ่าน มันไม่ใช่คือคุณต้องมาต้องเป็นต้องเป็นทองแท้ที่มันผ่านการหลอมมันไม่ใช่ทองเก๊
มัน การการลง YouTube เนี่ยมันไม่ใช่ว่าพอทำแล้วลงไปแล้วปุ๊บเอ้ยโหคนดู
ไม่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 
เฮ้ยติดเขียว ก่อนจะลงคลิปไปการตรวจสอบการอะไรของ YouTube เขามี
โอ้โหมันมีหลายระบบใช่แล้วที่บอกผมไม่ไม่ผมก็ไม่ได้ผ่าน
ครับผม
วันที่ผมผ่านคือผมไม่ได้ตั้งใจทำผมอ่านคลิป เล่าเรื่องบอลที่มันชนะแล้วผมก็ลงไปแบบโง่ๆแล้วมันผ่านเองนั่นคือแบบเทวดาเขาคงคงเห็นผมทนไม่ไหวแล้วอะเพราะผม
แล้วมันก็มาเอง
เอ่อตั้งแต่ปีสองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด คงสามปีสองปี
ให้มัน ให้มันผ่านผ่านไปเถอะ
ให้มันผ่านไปเถอะเพราะว่าไอ้นี่มันอ่านทั้งไบเบิลอ่านทั้งไตรปิฎกมันอ่านทั้งหนังสือเสียงทำมาทุกอย่างแล้วมันมันมันไม่ผ่านอะ
ครับ
แต่ว่าผมไม่เลิกไง
ครับ
ผมไม่เลิกแล้วพอพอพอผ่านเสร็จปุ๊บ หนึ่งนะครับเพื่อนๆคุณจะต้อง กลัวคุณได้ดีกว่านี้ ผมไม่รู้เป็นไรนะธรรมชาติมนุษย์ถ้าเพื่อนแท้จะยินดี โก้ผ่านแล้วยินดีด้วยนะ
ครับ
มีอะไรให้พี่ช่วยพี่จะโทรถามตลอดโก้ได้เงินยังโก้อะไรนะอันนี้คือเราเราร่วมยินดี
ครับ ครับ
แต่ถ้าเพื่อนที่มันนั่นมันจะแบบเฮ้ยมึงอย่าดังไปกว่านี้นะ มึงแม่งเคยเท่ากูมึงจะไปแซงกูได้ไง
ครับ
คนมันจะคิดเงี้ยเหมือนวันหนึ่งอ่ะ คุณเคยเป็นลูกศิษย์ผมอ่ะแล้วคุณไปดันถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะคุณขับ Lamborghini มาเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นก็เฮียมึงมาแซงกูแล้วรับไม่ได้อิจฉาแต่ผมโอ้ขับ Lamborghini ใช่ไหมดีใจกูได้เอาล้อแม็กไปขายเออ
ดีใจด้วยอ่า
นะครับขั้นตอนที่หนึ่งคุณจะต้องเจอคนดูถูกนะครับ
ครับผม
ขั้นตอนที่สอง เมื่อคุณ ทำอันแรก ไม่ผ่าน ไม่ผ่านสามเดือนอย่าฝืน มันไม่ใช่คือไม่ใช่
ต้องเปลี่ยนแนว
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปฝืนบางคน
ครับ
เอาขอโทษนะทำทำเพลงอ่ะก็ทำอยู่นั่นแหละแต่งเองดีกีตาร์ร้องลงแต่งก็เพราะคุณคนเดียวแต่คนอื่นเขาเขาไม่ได้เพราะด้วย
อืม
ก็ฝืนทำทุกวันนี้ก็ฝืนทำอยู่ก็เห็น บางคนก็รีวิวกินก็กินแม่งเข้าไปใส่ถาดกินใส่ถาดกินก็มันไม่ผ่านอ่ะ มันก็ต้องเปลี่ยนหาตัวตนไปเรื่อย
หาตัวตน
แล้วเดี๋ยวตัวตนไม่ใช่ตัวตนของคุณนะตัวตนที่คนดูเขารับได้
เหมือน ใช่
อย่างคุณเป็นคนตัวตนตลกแต่คุณตลกแล้วเขาไม่ขำอ่ะแต่วันหนึ่งคุณทะลึ่งใส่แว่นขึมขึ้นมาเขารักคนดูชอบคุณก็ต้องเป็นตัวนี้
ครับ คือ อ่า
อย่างผมเนี่ย ผมตลก แต่ผมไปออกรายการแล้วผมตลกผมโดนด่า ผมก็เลยไปออกรายการก็ต้องขึม
แต่ แต่จริงๆแล้วมันมันมันก็เป็นอย่างที่พี่โอ๊คบอกนะอย่างผมเนี่ยหกเดือนหกเดือนนะหกเดือนตอนแรกที่ผมทำ
อืม
YouTube เนี่ย
อืม
ไม่มีคนดูเพราะผมทำคลิปกิน
อืม
จนผมมาเจอพี่โอ๊คทำคลิปสัมภาษณ์ มีคนติดตามมียอด sub ขึ้นยอดวิวขึ้นจนได้ตังค์ แล้วก็ช่วงนั้นช่องก็จะเงียบไปพักหนึ่งเพราะว่าไม่มีคนไม่ไม่มีคนให้สัมภาษณ์
อืม
แล้วก็ลองลงคลิปอื่น ก็ไม่มีคนดูพี่
อืม
แต่พอเรากลับมาทำคลิปสัมภาษณ์
กลับมาสัมภาษณ์
ก็ก็มีคนดู
ใช่เพราะว่าเขาตามเขาตามเราในตัวตนที่เป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
ผมเนี่ยสัมภาษณ์ ผู้หญิงแต่ละคนดังๆเซเลบเมืองไทยนมใหญ่ๆผมจ่ายทีสองหมื่นสองหมื่นลงมาทีคนดูสามพันผมตายไหม นั่นแหละผมไม่ได้แบบโอ้โหกว่าจะมีวันนี้ผมหมดไปแม่ง เงินได้จากช่องบอลมามาทำสัมภาษณ์ก็หมดไปกับสัมภาษณ์ได้บอลมาอีกก็มาหมดไปกับสัมภาษณ์อีก
มันเยอะเหมือนกัน
จ่ายค่าตัวดาราแต่ละคนก็หมดก็คนดูสามพันสี่พัน
ได้ได้ได้บอลมาก็ไปเสียให้หงหมด
อืมไม่ได้เล่น
ลองไปเลย
อืม นะครับขั้นตอนที่สองคือคุณต้องหาตัวตนที่คนดูเขาชอบคุณไม่ใช่ตัวตนที่คุณอยากเป็น
ครับ
คุณอยากเป็นตลกลงมาร้อยคลิปแล้วเขาไม่ตลกกับคุณก็เปลี่ยนเถอะ
ครับ
ไปเป็นอย่างอื่นเถอะอะไรลองดู
ลอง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 
โยนหิน
ลองคอนเทนต์อื่นดู
ครับ และสามนะครับพอวันที่คุณสำเร็จแล้วช่องคุณผ่านแล้วมีตังค์แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจำไว้เลยนะ YouTube มันจะเป็นระบบอัลกอริทึมอัลกอริทึมคือมึงหยุดลงคลิปเมื่อไหร่มึงตาย สมมติช่องคุณคุณติดตามแสนนึงเนี่ย คุณลงวันเนี้ย และอีกสัปดาห์หนึ่งมาลง ตาย เพราะว่า YouTube จะมีคนลงคลิปทุกวันวันละเป็นล้านคลิป
อืม
มันจะดันคลิป เก่าหายไปคลิปใหม่เขาจะนำเสนอนำเสนอในฟีดข่าวเป็นระบบระบบหุ่นยนต์ เอ ไอ อ่ะ แล้วช่องคุณคุณลงไปวันเนี้ยอีกเจ็ดวันคุณไปพิมพ์ชื่อมันหาไม่เจอแล้ว
ครับ
คลิปอื่นมันจะมาแทนคุณแล้ว
ครับ
ฉะนั้นคุณต้องลงคลิปทุกวันอย่างสม่ำเสมอไม่มีอะไรทำก็นั่งแคะขี้ฟันลง
ครับ
ต้องลง
ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ช่องเงียบ
ไม่ช่องเงียบเพราะว่าอัลกอริทึมมันจะดันขึ้นมาหน้าฟีดข่าว
ครับ
ไม่เชื่อวันนี้คุณลองเปิดช่อง คุณใช้ชื่อคำว่าโกจังพากินเงาะสิ แล้วคุณหายไปเดือนหนึ่งคุณมาพิมพ์คำว่าโกจังพากินเงาะหาไม่เจอแล้ว YouTube มันไม่ดันให้ให้มันขึ้นหน้าฟีดข่าวค้นหาไงก็ไม่เจอ เพราะอันอื่นมันมากบหมด อันนี้คือความสม่ำเสมอนะครับ
นี่ นี่นี่ นี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง
ความสม่ำเสมอ
อ่า
และสุดท้ายนะครับ ถ้า ทำแล้วต้องการได้เงิน อันเนี้ย น่าจะยากหน่อย
ครับ
อาจจะล้มเลิก แต่ถ้าทำแล้วมีความสุขกับมัน ไม่เดือดร้อนครอบครัวทำไปเถอะ
ทำ ทำไป
ไม่ใช่แบบเงินได้เงินเดือนสองหมื่นแล้วลาออกมาทำชิบหายเลยสองปีไม่ผ่านเลย นะครับคุณต้องมีเงินเดือนสองหมื่นแล้วเสาร์อาทิตย์เข้ามาทำเอาเวลาว่างเข้ามาทำแล้วมันแล้วมันผ่านแล้วอะแล้วมันได้เงินแล้วมากๆแล้วค่อยออกจากงาน
ครับ เวลาเอาเวลาว่าง ใช่ ครับ
นะครับ จำไว้นะครับชีวิตมันจะเป็นเหมือนว่าว ยูทูบเบอร์มันเหมือนว่าวต้องกระชากต้องวิ่งต้องดึงต้องกระตุกมันถึงจะขึ้น
ครับ
แล้วพอคุณขึ้นแล้วเนี่ยก็จะมีคนข้างล่างพยายามกระตุกให้ลง
ครับ
แต่ถ้าเราติดลมบนแล้วมันก็ติดแล้วก็จะสำเร็จเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกท่านนะครับ
ครับผม
อืม
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ รบกวนเวลา พี่โอ๊ค
เอามึงเพิ่งรู้อ่ะ
มา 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 มานานแล้ว
กูหิวข้าวเนี่ย
ไม่บอกพี่
อืม
มีหน่อไม้อยู่พี่ หน่อไม้โอ้ยกำลัง
ครับอ๋อรายการนี่แหละที่นี่ไปลงช่องไหนเนี่ย
นู่นหน่อไม้ เงาะป่าพี่
โอ้โหชื่อช่องไอ้เหี้ย โอ วี พี มาลงช่องเงาะป่าไอ้สัตว์เอ้ย
อันนี้ อันนี้เสื้อ
เอาขอให้มีคนดูมั้งแล้วกัน
อันนี้ก็อ้าง
โอ้เสื้อสวยครับเสื้อนี้เสื้อโอ้เสื้อโอ
อันนี้ขอบ
วี ตัวนี้สวยสวยสวย
อันนี้ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวตัวที่แล้วให้หมาใส่ตัวนี้ให้แมวใส่ค่ะ
เออ โอ้ตัวที่แล้วนะเสื้อรายการว่าหน้าหนาวหมาขี้เลื้อนไปห่มหมาหมาอุ่นที่ผายเลย
โอ๊ค โอ๊คเดอะเชนอ่ะให้พี่หยิบเสื้อหน่อย บางคนไม่รู้บางคนไม่เคยเห็น
หมาอุ่นดีที่ผายเลย
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นพี่ผู้ผู้ติดตามใหม่ๆของพี่อะ
อืม
ไม่เคยเห็นช่อง
อย่าให้มันอย่าให้มันเห็นเลย
ใช่ใช่ลูก
ไม่ไม่ไม่เคยเห็นช่องเก่าพี่
อืมไม่มีช่องปิดไปแล้ว
อันนี้ช่อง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 นี้ปิดไปแล้ว
อืม
ช่องนี้ปิดไปแล้วครับ อันนี้จะเป็นนี่นี่จะเป็นช่องเก่าครับ
The Change เนี่ย Change เนี่ยแปลว่าการเปลี่ยนแปลง
The Chain
The Change ก็คือจุดเปลี่ยนชีวิตกลับตัวกลับใจคือคนคนที่ติดคุกมากลับตัวกลับใจอะไรเงี้ยนะ
ครับผม ครับ
แล้วพอตอนหลังอะผมก็เลย ไม่ชอบกับคอมเมนต์แล้วก็ไม่ชอบกับที่การที่เอาแขกมานั่งโดนด่าก็เลยแบบเปลี่ยนเปลี่ยนรายการกลับไปแล้วก็ ส่วนเนี้ย โอ วี พี เนี่ย อันนี้คือสวยเลยเนี่ยยูทูบเบอร์ทางหลัง
อ่า
โอ วี พี เนี่ยสวยครับ
โอเคครับพี่ก็วันนี้ก็
อืม ทำไมอ๋อโอ้จะโอ้จะเก็บไปขอลายเซ็นใช่ไหมเอาปากกามาปากกามาเอาปากกามา ครับ
ก็วันนี้ก็รบกวนพี่โอ๊คมา
รายการอะไร
ก็เป็นพอเวลา ก็พูดลิ้นพัน
<laughs> รายการอะไร แล้วเดี๋ยวมึงเก็บขึ้นมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอดไว้ก่อนถอดไว้ก่อน
ถามไปก่อนถามไปก่อนเนาะเออ
ถอดไว้ก่อนถอดไว้ก่อนเดี๋ยวกูจะเล่นต่อ
เออเออ
ก็คัดคัดอ่าโอเคเอาเริ่ม
ก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณพี่โอ๊คนะครับ ที่
มึงยังจะกล้าขอบคุณกูอีกเหรอ
เสีย เสียสละเวลามาเล่า
เหรอ
ให้พวกผมฟังแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ
เหรอ ครับ
ครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากช่องนะครับ เงาะป่าพาตะลุยนะครับ ช่องพี่โอ๊คไม่น่าฝากเลย
อ่ะขอขอให้มีคนดูช่องมึงขอให้มีคนดูสาธุ
ขอบคุณครับสาธุครับผม
ขอให้มีคนดูนะช่องมึงอ่ะ
ขอบคุณพี่โอ๊คมากๆครับผมสวัสดีครับ
อ๋อเอากองไว้นั่นแหละกองไว้นั่นแหละ
ครับ
เอาคำขอบคุณมึงกองไว้นั่นแหละ